เช่นกัน
ขอให้เจริญเจริญ เงินเอาเงินต่างชาติเข้าเมืองไทย
เอาไปไหนกันนี่
อ้าวไปไหนเว้ยเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยไปทำไมไปไหนอ่ะ
นักเรียนเนี่ย
ฮะ
มาใครวะ
<laughs> ไปห้องน้ำ
คนจังหวัดไหน อ๋ออยู่ดำเนินนี่เหรอ คนทำลายศาสนาอะไรกันนะ
จ้า ขอบคุณมากมากนี่ เช็คอินเช็คอินนะแล้วก็รับของดี บอกจะลง TikTok ได้ด้วยขอบคุณมากมาก ถือว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้วัดนะ ก็ลงยันหลังมือ ลง TikTok แล้วก็ปักเช็คอินวัดสว่างอารมณ์ ก็ลง Facebook ก่อนโทรศัพท์แบตหมดเดี๋ยวกลับไป ลง TikTok ให้อีกทีหนึ่ง
โอ้ยยังวิ่งเว้ย
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญนะถือว่าสำคัญเลยนะโลกโซเชียล
เดี๋ยวก็เข้ามา เดี๋ยวก็
เพราะท่านทั้งหลายที่มาเนี่ยก็คือบางคน บางท่านก็มาจากโซเชียลได้ดูในสื่อแล้วก็เห็นและศรัทธาแล้วก็มานะที่ให้เราถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วเราไปโพสต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นสะพานบุญ โดยการโพสต์แชร์โพสต์แชร์โพสต์แชร์ นะ ก็อยากให้
หมอไฟฟ้า
เปิดโทรศัพท์แล้วเห็นเปิดปุ๊บ
อยู่แถวไหน
เห็นภาพเห็น TikTok เปิดปุ๊บเห็นภาพใน TikTok เกี่ยวเรื่องพิธีกรรมของวัดสว่างอารมณ์ นะก็อาศัยโยมท่านทั้งหลายช่วยกันโพสต์ช่วยกันร่วมกิจกรรม
เรียนที่ราม
โดยการโพสต์การแชร์ ก็มาโพสต์นะ ก็รับของดีไปเป็นที่ระลึกนะอย่างที่ประกาศไว้ท่านใดโพสต์แชร์โพสต์แชร์ นะจะเป็นด้าน TikTok ก็ดี Facebook ก็ดี Line ก็ดีก็รับของดีมารับของดีได้นะครับ
เปิดร้านไง กายภาพเนี่ย หมายความว่าทำกายภาพ
บางท่านอยากเป็นเจ้าของร้านเจ้าของห้างเจ้าของบริษัทเนี่ยก็อย่างท่านเนี้ย
เป็นน้ำลาย
ก็ทำป้ายมาให้หลวงพ่อเจิมอย่างเงี้ยหลวงพ่อเจิมให้ได้ นะครับ แต่ท่านก็เมตตาเจิมให้ แต่เรื่อง อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะ
อยู่ตรงไหน
โดยเฉพาะเรื่องการจุดเทียนเสริมดวงเนี่ย เราเอาว
อยู่นครปฐมั
นที่ตั้งบริษัท แต่อย่างก็เหมือนวันเกิดของเราเนี่ย
อ๋อศาลเจ้าพ่อไก่
วันที่ตั้งบริษัท วันที่จดทะเบียนเนี่ยเป็นวันเกิดของบริษัท เอามาประกอบพิธีต่างๆเช่นการ
คุณน้ำลายสามสิบปรารถนาอะไรปรารถนา
ลงชื่อจุดเทียนก็เป็นการเสริมให้กับบริษัท ก็ วันที่จดทะเบียนก็ถือว่า อันนี้ก็เป็นความเชื่อต่างๆก็บางทีเรื่องพิธีจุดเทียนเนี่ย ชาวต่างชาติชาวจีนชาวอะไรต่างๆเนี่ยเขาชอบเอาชื่อบริษัทเนี่ยมาเข้าพิธี เอาชื่อบริษัทมาเข้าพิธีมาจุดเทียนเสริมดวงก็เรียกว่าเป็นการเสริมกิจการ
อยู่ที่ไหน ทางใต้ แล้วทุกวันนี้อยู่ ทุกวันนี้ เป็นโต๊ะ เป็นน้ำลายสามสิบทำเราต้องเลย เอาไปทุกของข้าง เกี่ยวอะไร เป็นน้ำลายสามสิบทำโมทำโมตั้งโยตั้งโย เฮ้ยถ่ายรูปดิ
ไปแป๊บเดียวเอง
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน อะไรก็ได้ไปตอบเขา คือน้ำลายสามสิบ ทำอะไรทำอะไรช่างให้รวย ได้รวยรวยรวย อาชีพครับ อยู่แถวไหน
โอ้โหประดับ
หัวหิน
รูปแบบ
อุบลกับหัวหินนี่เนาะคนละทิศเลยนี่ กลับไปไหนเอาอุบลโอ้โห โอ้โห แล้วคนจังหวัดไหน ส่วนน้ำลายสามสิบ ปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรช่าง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 รวยรวยรวย เนาะ ฮะ ทำ ผมอยู่โรงงานอ๋อเกี่ยวอะไร อยู่ที่ไหน คนจังหวัดไหน คนเขาแถวไหนคนเขา อยู่หาพวกมีงานนี่ เออ คือน้ำลายสาธุทำอะไรทำอะไรช่างให้รวย สีมหาโพธิ์สีมหาโพธิ์ อาชีพครับ อยู่ตรงไหนครับ ไปธนารักษ์ นี่มาถึงนู่นเลยเหรอ โอ้3 ชั่วโมงถึงเปล่าวะ เป็นน้ำลายสาธุปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรช่างช่างรวยรวยรวย
สวัสดีครับ มีแขกให้เชิญครับถึงแล้วครับ บอกอาชีพครับ
อยู่ตรงไหนครับ คือน้ำลายสาธุปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรช่างช่างรวยรวย
มีแขกสูง
อยู่ตรงไหน ดูน้ำลาย30ปรารถนาอะไรปรารถนาอะไรต้องเอาเลย
พี่แขนตึงครับบอกไปนิดนึง
ดูน้ำลาย30ปรารถนาอะไรแช่งแช่งรวยรวย
เชิญครับ
กินคำเดียว อ๋อ กินน้ำลาย30ปรารถนาอะไรแช่งแช่งรวย
พี่แสงตึงครับตกลงไปนิดนึงครับอาชีพครับ
กินน้ำหน่อยครับ เอาเลย โป๊ะ กินน้ำลาย30ทำงานก็มีข่าวเดียวเราไม่ได้ไป ต้องมาติดอะไรครับ
เชิญครับพี่ พี่แสงตึงครับบอกหลวงพ่อนะ
ครับ คุณมังกรเนี่ย คนขับ
มาใครอ่ะ ฮะ เด็กเขามาใคร มาใคร
คือน้ำลาย
เอาเขาเข้าไปด้วย
แจ้งแจ้ง
เออเอาเขาเข้าไปด้วย ลูกใครลูกใคร
ข้างเดียว ข้างหลัง
นี่ลูกนี้
ข้างเดียว อาชีพ
เฮ้ยอ๋อ
เอามาใคร
มาใคร
เอานี่มานี้
นี่พ่อเขาเหรอ
เอามือวางนี่
อ๋อเออโอเคไม่ได้รู้ว่าใครเป็นใครไง ไม่ได้เป็นครอบครัวเขา
อ้าว อุ้ย อ้าวไปสองใบ
สองใบเอามาแบ่งคนละใบ
เอาวางมือวางนี่เอาวางเอามือวางนี่เอาตังค์กลับ เฮ้ยไม่เป็นไร
<laughs> มือวางเดี๋ยวเขาจะเขียนให้
ตังค์นี่ ไม่เอาเหรอเอาเหยียบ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 
เอออยู่เฉยๆนิ่งๆจน
แล้วใครวิ่งไปคนไปไหนที่วิ่งอยู่อ่ะสองคนนะ
เนี่ยอยู่นี่ คนละแม่คนละแม่ คนละแม่
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
จำไม่ได้นะ
บ้าน อ้าวกลับถูกเปล่า
เช็ดนะเช็ดวนเช็ดนะ
อ้าวรอฉลาดฉลาดเอาตัวรอดไปเอาไปยืน
เออได้ตังค์ด้วย มาแบ่งคนละครึ่งมา มานี่มาคนละใบเร็ว
เหรอแล้วคนจังหวัดไหน
เอาธนาคารแล้วเสร็จแล้ว
เข้าไปทางไหนมาม่า ภาคที่เหล็ก อ๋อแม่สายคืนน้ำลายสามลูกแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงช่างให้รวยช่างให้รวย มาอยู่นานแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วค่ะเร็วดี
5 ปี
<laughs>
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังเอาเราลงยังเราลงยัง
ลงแล้ว
เรียกว่าพม่าเนี่ยลาว
คนนี้ก็
เขมร
เติมเนี่ยเติมเนี่ย
ไทยเอาอะไร อังคาราที่มา ที่มาทอดพระป่านะเนาะโอเคโอเค thank you ครับ อะไรพม่าอ่ะ พม่าเอาคนขับ เอาที่บอกพม่ากูก็เลยงง เธอมาเอา ลงไป
ใครพม่ามอนหรือ
โอเค
มาคนเข่า
พม่า ไม่ใช่คนไทยเหรอ
เอาต่อ
ฮะ
ฝรั่ง
ดารา
อ๋อ
สวยอยู่
คนเขาคนเขา คนเขา
ทอดในที่ทอดก่อนเข้าภาษา
คนเขา
อาชีพ อยู่
อืม
ทางไหน ทางไหน อ๋อคือเคยไปนี่หว่า3 เดือนหลวงพ่อเลยวะ ที่มา3 เดือนหลวงพ่อเลย พ่อจาก วัด3 เดือน
ไปไปด้วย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 
เอามาใครเราอะ
3 เดือน
เอาไปเลยไปเลย
เอาใครเรามาใคร
แรงดี
เอามาใครเอาให้แน่
หมดแล้วใช่ไหม
มาใครเอาวางนี่
เอามือวางมือวาง มือวางข้างไหน
ให้ดูว่าหมดยังหมดใช่ไหม
อ้าว
ปิดท้าย
เลี้ยงง่ายๆโตไวฉลาดเอาตัวรอดได้ไป อาชีพ อาชีพทำอะไร อาชีพ ปลูกอะไร ฝรั่ง
เออแล้วโยกมันทำไม
ดาราอ้างเนี่ย
อ๋อ
เรื่องน้ำลายสามสิบแข็งแรงแข็งแรงทำอะไรแจ้งเลย ข่าวดาราอ้าง ข่าว ดาราอ้าง เข้าทางเชียงเข้าทางเชียงรายเชียงใหม่
เชียงรายไทยขี้เหล็ก
เชียงรายเชียงของ อ๋อท่าขี้เหล็กอ่ะ
เชียงราย
ใช่ใช่เชียงรายท่าขี้เหล็ก ไม่สายใช่
เออใช่ไหมสาย
ท่า ไม่สาย
เป็นน้ำลายสามบุตร
ท่าขี้เหล็กเคยเดินข้ามไปเล่นอยู่
เชียงใหม่
ไอ้ที่ไอ้ดินถล่ม
เชียงราย
ต้อง
อ่ะวัด โคลนถล่ม
เออ ต้องไปเดิน
ใช่ไหมที่โคลนถล่มอ่ะเชียงรายแม่สาย
ชื่อครับ
อืมไม่สาย น้ำนิดเดียวไม่น้ำ
ลองนิดเดียวเนี่ยโคลนถล่มอ่ะ
สามชื่อ
มองเห็นเดิน
ทำงานที่
ฝั่งไทยมันจะเตี้ยกว่า
2 เมตร 3 อืม
เนี่ยมาจากคนสามยอดอุ้ย เรื่องน้ำลายสามสิบ
แต่ผมไอ้นี่ผมจำได้นี่อย่างเดียวแหละ
มาหลายคนเหรอ
อะไรนะ
มากี่คน
ไอ้ที่เขาสวนกวางอ่ะไอ้อะไรไอ้ที่ว่า
อืม
นี่มาจากสามยอดมาเลย
ฆ่าคนตาย
อืม
ฮะกี่คน
ที่มันหนีไปอ่ะ
สนใจ
ไอ้นี่ไงที่ว่าหนีไปที่ตำรวจไป
เอา
ผู้หญิงสามคนน่ะนี่อะไรไงแต่ชื่อ
สามยอด
อ๋อ
เปรี้ยวเปรี้ยวเออเปรี้ยว
เออ
ไอ้ที่ว่าไปท้ายขี้เหล็กก็ดังดังเลยนะเออไม่สายโอ้
ขอนแก่น เออท่าขี้เหล็ก
เฮ้ยคนที่ลงยัน
ตำรวจนี่ VIP นะ
อืม
ยันมีคน
โอ้โห
ขึ้นฮอกลับอ่ะ
ก็เอาลงยันให้เดินทางไกลนี่
สามคนนะแม่งมันได้มาเนี่ยตำรวจพาไปโดนคุก
ไปไหนแล้วออกยัง
นะ
ออกยังอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
เนี่ย
เงียบไปแล้วตอนนั้นดังสุดๆเลยนะ
เออ
อยู่แถวไหน
วิ่งเพลงรับ
อ๋อแก๊งเดียวกันเหรอโอ้ออกมากี่โมง
เปรี้ยวข้างน้ำตกกับเขาใช่ป่ะ
เย็น
ใช่
ที่ว่าเขา
น้ำลาย
ใช่
สวนกวางใช่ป่ะ
สามสิบมาถึงนี่กี่โมง
เออนะแน่นอนเลย
เก่งนะ
มาถึง5 โมง
นะ
เก่งมาก
ไม่ได้แวะไหนเลย
ใช่ป่ะ
แล้วมัน ลงว่ามันคนเดียวด้วย
ที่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 ว่ารู้จักกับพวกไอ้นี่แหละ
อืม
สามยอดเหมือนกัน
แล้วข่าวมันดังสุดนะ
ไล่เก่าไล่ใหม่
ใช่หนีไปไม่สายอะ
<laughs> มีไล่เก่าไล่ใหม่ด้วยว่ะ
มันเป็นคดีมันเป็นคดีว่าฆ่าหันตก
เดินน้ำลายสามสิบแข็งแรงแช่งให้รวย
แล้วถามว่าผู้หญิงแล้วดูหน้าตาแม่งแบบ แม่งโรคจิตยังไงวะดูอะ
อืม อืม
ไล่เก่าไล่ใหม่
มีเป็นโรคจิต
แต่หน้าตาถามว่าหน้าตาเออ
ไล่ไก่ ไล่ไก่ไล่ไก่ ไล่ไก่เรา